Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ผมเพจดีแต่วันนี้ทำเรื่องดีแต่มีสาระนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงผู้ใช้งานเป็นผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์นะฮะระบบปฏิบัติการ Windows อยู่นะฮะซึ่งแน่นอนว่า Windows ปัจจุบันตัวล่าสุดคือ Windows สิบ วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา Microsoft ได้ปล่อย Windows สิบ เวอร์ชันสองพันสี่ นะครับออกมา ซึ่งหลายๆคนที่เคยใช้งาน Windows สิบ อาจจะเคยพบเคยเจอประสบการณ์ที่ใช้งาน ยู เอส บี อยู่ แล้วมีคนบอกว่าเอ้ก่อนจะถอด ยู เอส บี ออกคุณต้องปิด Safely Remove Hardware นะครับก่อนที่จะดึง USB Flash Drive ออกจากตัวเครื่องนะฮะ โดยการกระทำดังกล่าวเขาบอกว่าเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะหยุดการทำงานของตัว Flash Drive เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลนั้นเกิดความเสียหายในขณะที่ใช้งานนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ Microsoft Windows สิบ Version หนึ่งแปดศูนย์เก้า มานะฮะ แล้วก็ได้หันไปใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Quick Remover นะฮะเป็นค่าเริ่มต้น Disk Management Quick Remover ที่จะแสดงให้เห็นค่าเริ่มที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ กับ Better Performance นะคือ Windows จะทำการเขียน cache ไว้บนไดรฟ์นั่นเองนะเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ตั้งแต่ Windows สิบ หนึ่งแปดศูนย์เก้า เป็นต้นมานะครับ ได้หันมาใช้ฟีเจอร์ Quick Remover เป็นค่า default นะฮะ เป็นค่าเริ่มต้นของการใช้งานเลย คือคุณสามารถที่จะดึง ยู เอส บี ออกจากตัวเครื่องได้ทันทีเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องปิดไฟล์นะครับ ต้องปิดไฟล์ทั้งหมดที่เปิดจากไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะดึงออกมาได้ ทำให้แฟลชไดรฟ์ที่เสียบอยู่ พร้อมถูกดึงออกได้ทุกเมื่อ แน่นอนว่าถ้า Copy ไฟล์อยู่ขั้นตอนการตรวจสอบนะฮะ การการตรวจเช็คว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า Windows ที่เราใช้งานอยู่เป็นเวอร์ชันอะไร จริง ๆ แล้วก็มีหลายวิธี วิธีการตรวจสอบนะครับ Windows ว่าของเราที่ใช้งานอยู่ปัจจุบัน Windows สิบ นั้นของเราเองนะครับผมว่าเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆนะครับผมคลิกที่ปุ่มเมนู Start นะฮะไปที่ปุ่ม Setting นะฮะหรือรูปฟันเฟืองนะฮะคลิกเข้าไปนะฮะในหน้าต่างนี้นะฮะ Windows Setting นะครับ เราไปที่ปุ่ม System นะฮะ System ด้านซ้ายมือนะฮะเลื่อนมาด้านซ้ายมือนะครับ ล่างสุดเลย About นะฮะจะบอกเกี่ยวกับสเปคคอมเรานะฮะแล้วก็ตัวละเอียดเกี่ยวกับ Windows นะฮะ ซึ่งในนี้บอกว่าของผมเองเป็น Edition Windows สิบ Pro นะฮะ เวอร์ชันสองพันสี่ นะฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะฮะ ที่ผมได้อัปเดตไปนะฮะ อีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลยครับผม เราไปคลิกที่ปุ่ม Type here to search นะครับ ด้านล่างนะฮะ ที่จะมีช่องในการค้นหาอยู่ เราทำยังไง เราพิมพ์ตรงๆเลยนะฮะ winver นะครับ W I N V E R winver นะฮะ enter นะครับ จะขึ้นนะฮะเวอร์ชั่นที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนะฮะว่าของเราเอง Windows สิบ ใช้งานอยู่เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่ อย่างนี้ของผมเป็นเวอร์ชันสองพันสี่ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ยู เอส บี เรื่องของการถอดเนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยฮะ เพราะตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแปดศูนย์เก้า ขึ้นไปนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งาน ได้แล้วนะครับ ผมสามารถถอดออกได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับการทำ อี พี หนึ่ง นะครับในเรื่องของการใช้งาน ยู เอส บี นะฮะซึ่งบอกว่า Windows สิบ นี่ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแปดศูนย์เก้า นี่คุณสามารถที่จะถอด ยู เอส บี ออกได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปคลิกปิดแต่อย่างใดหรือว่า eject ออกเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี หนึ่ง นะครับในเพจดีแต่นะครับดีแต่วันนี้มีสาระนะฮะ อี พี หนึ่ง นะครับจบไปแล้วนะครับ ดูต่อไปว่า อี พี สอง นี้ผมจะทำเรื่องอะไรนะฮะดีแต่ปากดีแต่พูดดีแต่เมาส์ดีแต่โม้แต่สั่งดีแต่สอนขอบคุณมากครับที่กดติดตามนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาเพจของตัวเองบน Facebook ยังไม่เจอนะฮะเพราะผมเพิ่งเพิ่งจะเริ่มสร้าง แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้กับทุกคนเห็นนะฮะกดค้นหาพิมพ์ว่าดีแต่นะครับมาดูว่าต่อไปผมจะทำเพจเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ